จากที่ติดตามหมอลำมาสังเกตเบิ่งว่า บางวงบางศิลปินปังเอาปังเอามีคนติดตามตามหลายไปแสดงอยู่ไสก็วิกแตกกันอยู่หั้นบางวงก็ค่อยๆเงียบหายไปบ่มีกระแสในสื่อหลัก หรือสื่อโซเชียล องค์ประกอบหมอลำที่สิอยู่ได้อยู่บ่ได้หรือสิปังบ่ปัง การวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือมีกระแสอยู่ในสื่อ ออนไลน์ตลอดมีเรื่องดราม่าตลอดแต่วงนั้นก็คือจั่งปังเอาปังเอา มาฟังเบิ่งว่าเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นองค์ประกอบหมอลำที่สิอยู่ได้มีหยังแหน่มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องหมอลำทุกมื้อนี้องค์ประกอบของหมอลำสิอยู่ได้ มีหยังแหน่อันดับแรกก็ทุนอะเนาะครับ ถ้าหมอลำบ่มีทุนก็ไปยากไปลำบากบ่ว่าเป็นเวทีเครื่องเสียงชุดการแสดง เป็นเรื่องจำเป็นอย่างหลายสำหรับวงหมอลำอันดับที่สองก็คือ ศิลปินคอนวอยบุคลากร ในวง ก็จำเป็นและอันดับที่สาม กระแสของวงบ่ว่าเป็นในกระแสโซเชียลกระแส การเว้าถึงของพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี และหมอลำที่ดีที่จะดังอยู่ได้ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์บ่ว่าเป็นในแง่ที่ดีหรือในแง่ที่บ่ดีต้องมีเรื่องดราม่าอยู่ในกระแส สื่อตลอด การมีเรื่องดราม่าในกระแสสื่อโซเชียลในกระแสข่าว ก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่ง ของหมอลำที่ เอฟ ซี เขาสนใจบ่ว่าขยับเขยื้อนไปไส ก็มีคนติดตามเขาไปเบิ่งเขาไปจอบว่าสิหยังสิเกิดขึ้นในวง สังเกตว่ายิ่งวงใดที่มีเรื่องดราม่าหลายๆกระแสวงยิ่งดีมีงานเข้ามาตลอด ฉะนั้น ถ้าเป็นวงหมอลำ หรือเป็นศิลปิน ก็บ่ต้องไปย้านเรื่องดราม่ายิ่งมีคนมาคอมเมนต์ยิ่งมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ เว้าถึงเท่าใดกระแสศิลปินยิ่งดี ว่ากันว่าศิลปินหมอลำยุคใหม่ซุมื้อนี้มันต้องอาศัย ฐาน เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นฐาน เอฟ ซี เหนียวแน่นอยู่ไสก็อยู่ในโลกของโซเชียลคนที่ติดตามเบิ่งหมอลำเบิ่งศิลปินในโลกของออนไลน์แบบตามติดมื้อต่อมื้อยิ่งมี เอฟ ซี อยู่ในฐานของโซเชียลหลายปานใดวงยิ่งมีงานเข้ามาหลายจากฐานผู้ติดตามของ เอฟ ซี อยู่ในโลกโซเชียลก็มาเว้าเรื่องหมอลำยุคใหม่สิยืนอยู่ได้ ก็มีองค์ประกอบ เทิงทุนฐาน เอฟ ซี การวิพากษ์วิจารณ์ การใจกว้างยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ ก็สำคัญไปเบิด ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ